รู้นะคิดอะไรกันอยู่อะโดยเฉพาะพวกผู้ชายอะ <laughs> คลิปนี้ขออนุญาตโปรโมทแป๊บนึงนะครับผม มันโปรโมทไม่ทันจริงๆครับผม ผมต้องไปเรียนแล้ว นี่นะครับผมใครที่กำลังมองหาร้านกดผลไม้ปีศาจสุดคุ้มนะครับผมแล้วก็มีการกด gem All Star ด้วยนะครับผม ผมขอแนะนำร้านนี้นะครับผม GodRobux นะครับผมมีการกด gem ของ All Star Defense นะครับแล้วก็มีกดผลไม้ปีศาจของเกม Blox Fruits นะครับผมและยังมีกด game pass ของ Blox Fruits อีกด้วยนะครับราคานี้แบบถูกแบบย่อมเยามากครับผมใครอยากมาใช้บริการลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมอย่าลืมนะเขามีขายดีด้วยโคตรถูกเลย ใช่แล้วครับทุกคนผมเวล 2,000 แล้ว ผมก็น่าจะเป็นคนเวล 2,000 คนแรกของเซิร์ฟนะครับเพราะตอนนี้คือเวลา 5 ทุ่ม เกือบจะเที่ยงคืนแล้ว เป็นวันที่ 31 เวลา 5 ทุ่มนะครับเกือบเที่ยงคืนแล้ว ผมก็เวล 2,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ก็คนแรกของเซิร์ฟแน่เลย ถ้าไม่ลง GM นะโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเกมได้อัปเดตใหม่นะครับผมก็มีการอัปเดตมา 2 อย่างครับผมก็คือ skill E ของดาบโยรุนะครับผมใช่ skill R ดิ ครับ skill E นะครับผมแล้วก็มีที่สุ่มผลมาใหม่นะครับ คือตอนแรกนะครับตอนนี้เขาได้รีแล้วนะครับตอนแรกสุ่มผลมันใช้ราคาแค่ 100,000 เบรีนะครับแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็น 500,000 เบรีแล้ววันนี้เราก็จะมาสรุปนะครับผมว่าการอัปเดตนี้มีอะไรบ้างนะครับผมก็จะมีที่สุ่มผลใหม่ก็คือตรงนี้นะครับ นี่นะครับผม Random Fruit นะ ผมจะลองสุ่มมาสักผลนะครับก็จะได้เป็นนี่ครับผม แม่งเกลือโคตรเค็มเร็วแม่งสุ่มตั้งหลายรอบโคตรเกลือ ที่จริงผมตอนผมสุ่ม 100,000นะครับคือแบบสุ่มได้เยอะมากเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนี่คือตอนที่ผมกระหน่ำสุ่ม 100,000นะครับโอ้โหกดไม่ยั้งเลยครับ ผลทั้งหมดนะครับให้ดูหน้าตาผลทั้งหมดว่ามีผลอะไรบ้างนะครับผมจะสรุปให้ได้แบบให้ทุกคนดูนะครับก็จะมีผลยาง ผลสายฟ้า ผล wind block ผล wind block นั่นแหละครับผลล่องหนนะแล้วก็ผล smoke ผลยางผลยางเอาไปยังวะ ผลสั่นสะเทือนนะครับผมแล้วก็ผลโอเปนะครับผมก็คือผลกระชากใจนะครับผมแล้วก็ผลไฟนะครับผมแล้วก็ผลควันมีประมาณนี้เลย ส่วน skill มี skill อะไรบ้าง ที่จริงผมอัดตอน5ประมาณสักไม่สี่ประมาณ4 ทุ่มนะครับ4 ทุ่มไปปลายผมอัดไว้รีวิวทุกผลแล้วนะครับแต่ไฟล์มันเสียนะครับผมก็คือมันไม่ได้ยินเสียงภาพวิดีโอนะเดี๋ยวเราจะไปดูกันดีกว่าว่าแต่ละ skill มีอะไรบ้างผมขอบอกเลยนะครับโอเปโกงมาก damage คือแรงมากๆผมจะ skill E ให้ดูนะ สมมุติอันนี้คือยัง คือเลือดเต็มนะครับเลือดเต็มอยู่ที่ 250,000นะครับเลือดของน้องเขาผมจะ skill E ของผลสั่นถ้าโดนนะครับ damage จะเข้าไปที่ 190,000ครับแม่ง damage โคตรแรง ส่วน skill F นะครับ จะเป็นการเรียกสึนามิ damage อยู่ที่เท่าไหร่เราจะมาดูกัน 100,000 ทุกคนคิดเอาดิ damage 150,000เฮ้ย โคตรโกง ถ้ารวม combo นะก็คือ damage ตีเป็น 300,000คือตายแน่นอนใครโดน ก็มีประมาณนี้เลยครับ การอัปเดตครับ นี่นะครับผม นี่คือที่สุ่มผลนะครับ Random Fruit นะครับผม ราคามันอยู่ที่ 100,000 เมลีนะครับ แพงไหม นี่นะครับทุกคนได้ผลโอเปะมาแล้ว ผลโอเปะ ถ่ายรูปเลย นี่นะครับผลโอเปะก็จะมี skill E skill E ก็คือเป็นการกาง room นะครับ ส่วน R คืออะไร R R R ไม่มี เฮ้ย ทุกคนหัวใจ อย่างเท่ หู damage โคตรแรง แล้ว cooldown โคตรไวอ่ะทุกคน โอเค เปิด E อีกรอบหนึ่งนะครับผม เหมือนว่าจะ cooldown นะ damage ตีเป็น 190,000โคตรแรงอ่ะ นี่นะ โอเค รู้สึกว่า room จะกลางประมาณนี้ skill F มีไหม skill F น่าจะเป็นการ warp นะครับ warp ได้เรื่อยๆเลย คือแบบโหดมากๆ สมมุตินะ ผมแบบ warp ไปจับ เนี่ย คือแค่กด warp อะทุกคนเนี่ย มันก็ได้หัวใจมาเลย อ้าว นี่นะครับ 98,000 นะครับ ตอนนี้ผมอัพ fruit อยู่ที่ 3,000 ทุกคนว่ามันแรงปะล่ะ คือแบบแรงมากๆครับผม แล้วก็จะมาต่อ skill ของ skill ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวจะรีวิวให้ครบเลย อึ๊บ นี่นะครับ skill ผลได้นะครับ skill ได้ก็จะมีปะไม่ อันนี้ไม่ใช่ skill ได้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะมี E R T นะครับผม skill E ก็จะเป็นการปล่อยอันนี้ไปรัวๆนะครับ เป็นเหมือนใยรัวๆนะครับ ประมาณนี้ damage ทีละ 9,800 นะครับ คือแบบแรงมากๆครับ ส่วน skill R ครับผม มันจะเป็นทำให้ศัตรูนะครับ อยู่เฉยๆก็คือจะขยับตัวไม่ได้นะครับ ส่วน skill T จะเป็นการเรียกลูกน้องเราออกมานะครับผม damage ของตัวละครลูกน้องเราก็ขึ้นอยู่ที่ strength ของเรานะครับ ว่าเราอัพเยอะไปเท่าไหร่นะครับ ส่วน skill F มันก็จะเป็นการไต่ เหมือนการไต่แบบไต่ก้อนเมฆคือมันจะได้เร็วขึ้น นี่ครับมาเลยผลกูมุกูมุผลพระเอกของเรา skill E นะครับคุณรีวิวโคตรไวเลย นี่นะครับ damage จะอยู่ที่ 10,000นะครับผมเราไม่ใส่ฮาคิยูนะครับ19,000 7,000เอาถ้าไม่ใส่ฮาคิก็ไม่โดนครับ ส่วน skill R จะเป็นการต่อยรัวๆที damage ทีละ 3,900คือเบามากๆ คือผล ผลอันนี้ดีกว่าเยอะครับผลอันนี้ดีกว่าเยอะเลยจริง ผลอะไรวะผลได้ครับ มา skill เอ้ยมาของผล smoke skill E ก็จะเป็นการ พ่นควันออกไปอย่างนี้นะครับส่วน skill R ฮะ skill R จะเป็นเหมือนการละลายตัวแล้วไปยืนใกล้ๆคือจะเจ็บมาก จะเป็นเหมือนแก๊สนะครับปล่อยแก๊สออกไปส่วน skill F ก็บิน ตาม step คือผลโลเกียไม่สามารถตีเข้าด้วยนะครับเดี๋ยวลองให้น้องเขาตีดูนะครับถ้าไม่เคลือบฮาคิไม่สามารถตีเข้านะครับ ตีนี่นะครับ damage มันจะเข้าทีละ0นะลองเคลือบฮาคิดู นี่นะครับเคลือบฮาคิแล้วนะครับก็ damage จะเข้าทีละ5ทำไมถึงไม่ขึ้นเพราะว่ามันติดเสื้อนะครับเนี่ยที่จริงมันขึ้นอยู่นะครับโอเคนะ มาเลย skill สายฟ้านะครับผลสายฟ้า เอาไม่ใช่ โอ้โหเข้าโคตรเยอะ เวน นี่นะครับผลสายฟ้าก็จะมี skill E ด้วย skill E ก็คือ damage 59,000นะครับแรงไหมก็แรงส่วน skill R จะเป็นการแบบการปล่อยเหมือนเลเซอร์ไปคือ cooldown เร็วมากๆส่วน skill T ไม่มีส่วน skill F จะเป็นการพุ่งนะครับพุ่งแบบได้เรื่อยๆเลย เหมือนว่าเขาจะปรับการพุ่งนะครับที่จริงมัน cooldown แค่1วิ โอเคครับผมหลังจากที่ผมให้ดูค่าแต่ละ skill แล้วนะครับผมเราก็จะมาดูนะครับว่าการซื้อฮาคิการซื้อเก็บโปะซื้อตรงไหนนะครับก็ฮาคิกดตัว B นะครับเพื่อเป็นการเปิดนะครับผม ประมาณนี้เลย ส่วน เก็บโปะซื้อตรงไหนเก็บโปะก็จะกระโดดได้รัวๆอย่างนี้เลยซื้อตรงไหนนะครับก็ซื้อตรงเกาะกลางเลยนะครับผม ตรงเกาะกลางนะครับเหมือนว่าผลสายฟ้าจะอัพ cooldown จาก cooldown 1วิมาเป็น3วินะครับเหมือนเขาจะ nerf เยอะมากนะครับผมเยอะแบบเฮ้ยเยอะขึ้น มา โอ้โอ้โอ้ ดูนะแม่ damage โคตรแรงเลยโอ้ นี่นะครับผมคือเก็บโปะราคาอยู่ที่100,000 ดอลแพงไหมล่ะ100,000 ดอลเท่าไหร่อ่ะเงินไทยอ่ะ ก็100,000 ดอลนะครับผม ไป แล้วส่วนฮาคิสังไม่ใช่สังเกตฮาคิ เกาะอยู่ตรงเกาะหลังนู่นเลยนะครับผมของ เกาะสโนนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน นี่นะครับผมอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม ก็จะมีให้ซื้อฮาคิสังเกตอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนน่าจะรำคาญคีย์บอร์ดผมนะ แต่ไม่ต้องรำคาญครับผมโอเคผมซื้อไปแล้วนะครับผมแล้วกดตัว B นะครับที่เราบอกนะครับส่วนมันเพิ่มอะไรนะครับผมมันไม่ได้เพิ่ม damage นะครับแต่มันสามารถทำให้เราตี ผลแบบผลโลเกียเข้านะครับผมโอเคนะโอ้ย โอ้โหมันเละมันเละมันเละนี่ ฮะ ฮะ แตก โคตรง่าย แตกครับผมนี่ครับผมปล่อย skill กลับคืนโอ้โหเกือบตาย ได้ตังค์ทีละเท่าไหร่อ่ะตัวนี้ได้ตังค์ทีละ10,000นะครับผมโอเคนะได้ทีละ10,000นะครับผมได้เยอะไหมโคตรน้อยเลยเวนกูไปตีสลามกูดีกว่าว้า โอ้โหดู damage ดู damage มันโอ้ my god โอ้โอ้ไม่ยุติธรรมเลย ที่จริงผมโซโล่ได้นะตัวเนี้ยแต่มันต้องใช้ผลไฟนะครับนี่ครับผลความมืดไม่ใช่ดีผลอันเนี้ยนะครับ ผลล่องหนนะครับเกิดส่วนเอาไหมไม่โคตรอ่อนเลยมันอัปเดตมาใหม่โอ้ไม่ไหวเลยโอ้ ใครจะใช้วะ โอเคตีไปเรื่อย โอ้โหดูดูดูโอ้ งั้นทุกคนช่วยกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเผื่อผมทุบคอมจนพังนะครับผมจะได้มีตังค์ซื้อคอมเอง มา ลูกกระจอกมันไม่ต้องไปสนตัวใหญ่ ส่วนบอสมันตีเราได้เวลเท่าไหร่ได้เวลเยอะมากครับผมไม่มั่นใจนะแต่ส่วนได้ตังค์เท่าไหร่ได้ตังค์ประมาณ100,000นะครับผม เยอะไหม ก็เยอะ5ตัวก็ได้แล้วผลหนึ่ง แต่มันก็ไม่ได้ค่าง่ายนะครับ อันนี้ต้องเห็นไหมครับได้มา100,000เลยคือต้องเห็นด้วยว่าผมอะคือเวลตันแล้วนะครับแล้วผมเน้นคืออัพซอสหมดเลยนะครับผม มันเลยโหดนะ ส่วนดาบควรซื้อไหมควรซื้ออย่างยิ่งครับผมดาบคือช่วยชีวิตอย่างมากเลยงั้นก็ กด skip กดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยนะครับผมงั้นไปแล้วผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
ก็เธอนั้นน่ารักอยากจะเข้าไปทักจะเป็นนางฟ้าหรือเปล่ามีแต่คนก็จ้องมองก็เธอนั้นน่ารักอยากจะเข้าไปทักอยากจะเข้าไปจีบไม่รู้เธอจะว่าไง
บายจ้า